ในเบื้องต้น ได้ปฏิบัติ เดินจงกรม ขณะนี้ ภาวนา นั่งสมาธิ กันไประยะหนึ่งแล้ว การทำสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเดินจงกรม หรือการนั่งภาวนา ก็เพื่อให้เกิด ความสงบ ทางด้านจิตใจ มีอารมณ์เป็นหนึ่ง สามารถควบคุม ไม่ให้ ซัดส่ายหรือไหลไป ในที่ต่างๆได้ ซึ่งจะมี คุณประโยชน์มากมาย ในเรื่องของสมาธิ วิธีการ ปฏิบัติ มีหลายวิธี ซึ่งท่านกล่าวไว้ ในคัมภีร์ ถึง 40 วิธี ซึ่ง ในปัจจุบัน เราสามารถนำมาปรับใช้ ให้เกิด ประโยชน์มีความเหมาะสม กับจริตนิสัยของแต่ละบุคคล ที่เราปฏิบัติกันอยู่นี้ ได้พูดถึง สมาธิ ด้วยการ กำหนดรู้ลมหายใจ เรียกว่าอานาปานสติ มีสติรู้ลมหายใจเข้าออก ซึ่งเป็นวิธีการปฏิบัติ ที่ไม่ต้องจัดหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่ ในกายของเรา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เรารู้ลมหายใจที่พัดผ่านเข้าออก ลมหายใจเข้ายาวเราก็รู้ สั้นเราก็รู้ ลมหายใจออกยาวเราก็รู้ สั้นเราก็รู้ มีสติรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก หลงลืมไปเผลอไป ระลึกนึกขึ้นได้ เอาจิตมาอยู่ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้า ให้เต็มปอด หายใจออกให้เต็มปอด จะเกิดประโยชน์ต่อร่างกายด้วย เกิดประโยชน์ต่อภาวะจิตใจด้วย ครั้งก่อนได้พูดไปแล้วว่า สภาพจิต ที่เป็นสมาธิ มีความสงบ มีความเยือกเย็น ลมหายใจ จะลึก และหายใจจะยาว แล้วก็มีความเบา แต่ถ้าภาวะจิต มีความกังวล มีความทุกข์ ตกใจ ไม่สามารถควบคุม ลมหายใจจะสั้น หายใจจะที เป็นลักษณะอย่างนั้น ก็จะเป็นโทษต่อร่างกาย ดังนั้นการฝึกลมหายใจ ต้องอาศัยการฝึกฝน จนกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการใช้ชีวิต หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวสุด ดูลมหายใจไปเรื่อยๆ จะช่วยให้สุขภาพร่างกาย ดี โรคภัยไข้เจ็บ ไม่เบียดเบียน หรือเบียดเบียนก็น้อย จิตใจจะมีความผ่องใส มีความเบิกบาน ในระบบของร่างกาย เช่นเราสังเกตดูเวลามีความทุกข์ความเครียด จากปัญหาที่เข้ามารุมเร้า จากการมองเห็น จากการได้ยิน จากการรับเข้ามาคิด จะเกิดภาวะความเครียด ระบบร่างกายจะบริหารจัดการตัวของเขาเอง ด้วยการถอนหายใจ ความรู้สึกที่เป็นความเครียด ถอนหายใจมันก็มีความเบาลง นี่เป็นวิธีการทำงานของระบบร่างกาย ทีนี้ถ้าหากเรามาฝึก กระบวนการหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจให้อิ่ม นอกจากจะช่วยให้เกิดสมาธิ แล้วย่อมจะทำให้เกิดภาวะสุขภาพร่างกายดีด้วย การบริหารจัดการร่างกายของเราเอง ผู้รู้ได้แนะนำไว้หลายวิธีการ เช่นเราตื่นนอนในตอนเช้า เราดื่มน้ำสะอาด น้ำปกติธรรมดา ไม่ร้อนไม่เย็น อุณหภูมิปกติ ดื่มน้ำเข้าไป ตามปริมาณแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน ก็จะช่วยให้ระบบการขับถ่ายดี การหายใจ เข้าปอดลึกๆหายใจออกยาวๆในที่อากาศบริสุทธิ์ การออกกำลังกาย ไม่ว่าจะแกว่งแข้งแกว่งขา หรือพวกเรามาเดินจงกรม อันนี้เป็นการกระตุ้นให้ร่างกาย ได้รับประโยชน์ หรือการ รับแสงแดดอ่อนๆ อย่างนี้จะช่วยให้ระบบร่างกายของเราดี แต่ถ้าหากเราไม่ทำเลย ไม่สามารถดูแลร่างกาย นอนอย่างไม่เป็นระเบียบ นอนไม่ตรงเวลาตื่นไม่ตรงเวลา ไม่มีการบริหารจัดการร่างกาย ตื่นมาต้องทำให้ร่างกายให้สดชื่น ออกกำลังกาย ขยับแข้งขยับขาดื่มน้ำดังที่กล่าวมา สรงน้ำอาบน้ำ ให้น้ำผ่านร่างกายชำระล้างความสกปรก ก็จะเกิดความสดชื่น เราท่านทั้งหลายพิจารณาดูว่าเช้าวันนี้ เราทำอะไรบ้าง ตื่นขึ้นมา พิจารณา ร่างกายเราอยู่ในท่าใด เคยพูดให้ฟังแล้ว ลุกขึ้นนั่งมีสติหรือไม่ ที่หลับที่นอนได้เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยไหม ที่อยู่อาศัยสกปรกรกรุงรังหรือไม่ ในที่อยู่อาศัยของพระเรา ทำไว้สำหรับ พักผ่อนจำวัด ไม่ใช่ห้องฉันอาหาร ห้องนอนห้องจำวัดคือห้องจำวัด มีวัตถุอุปกรณ์เท่าที่จำเป็น หมอนมุ้งผ้าห่ม ไม่ใช่มี หม้อข้าวหม้อแกงอาหารเข้าไปไว้ ซึ่ง ไม่ถูกต้อง ที่เก็บอาหารมี โรงครัวมี แม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ก็มีที่เก็บ ฉะนั้นให้บริหารจัดการพิจารณาตนเอง ฝากเจ้าหน้าที่พระ ผู้เป็นเสนาสนคหปกะช่วยสอดส่องดูแล ในฝ่ายสังฆาวาสพระครูวีระ เป็นผู้ อาวุโส ต้องเมตตาช่วยสอดส่องดูแล ดังที่มอบหมาย ถ้าไม่สามารถบริหารจัดการตนเองได้ก็ให้ออกจากกุฏิ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ออกจากกุฏิ เท่านั้น ไม่ได้ยากเย็นอะไร ก็ฝากเอาไว้ ฉะนั้นเราต้องดูพิจารณา รักษากฎระเบียบ รักษาตนอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในวินัย ก็จะช่วย ทำให้เกิดการสำรวมระวังทำให้เกิดสมาธิได้สมาธิต้องเกิดอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่มาเกิดเวลามานั่งรวมกันอยู่ตรงนี้ ยิ่งลับหลัง ห่างไกลสายตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จำจะต้องระมัดระวัง มีการสำรวมมากยิ่งขึ้น ถ้าลับหลังแล้ว เป็นอิสระ ทำตนตามอำเภอใจอันนั้นถือว่าใช้ไม่ได้ ฉะนั้นให้ระมัดระวัง ในการประพฤติปฏิบัติ ให้อยู่ในกฎระเบียบซึ่งจะทำให้เราคอยสำรวมระวังจะเป็นประโยชน์ต่อตน พิจารณาดู ภาวะจิตใจ ว่าเรามีความโลภ มีความอยากได้ เห็น อะไรอยากได้ ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างหรือไม่ สิ่งที่เราต้องรักษาก็คือใจของเรา รักษากายของเรา อันนี้ในพระวินัยสอนไว้หมด รักษากาย เมื่อวานได้พูดในเสขียวัตร ดูแลร่างกายให้สะอาด อย่าให้มีความสกปรก ถ้าร่างกายสกปรกแล้วเนี่ย ที่อยู่อาศัยที่หลับที่นอน มีแนวโน้มว่าจะสกปรก ก็ฝากไว้ ก็จะเกิดประโยชน์ต่อตัว ของผู้ปฏิบัติเอง ในการอยู่ร่วมกัน เราช่วยกันดูแล พระผู้บวช มีพรรษายุการมากก็ดูแล ช่วยดูแลลดหลั่นกันลงมา ด้วยจิตเมตตา ด้วยจิตเมตตากายกรรม วจีกรรมมโนกรรม กรรมทั้งสามด้วยความสุจริตด้วยเมตตา ก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ ต่อการอยู่ร่วมกัน เป็นประโยชน์ต่อวัดวาอาราม เป็นสุปฏิปันโนสงฆ์ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาสืบต่อไปก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้
สัตตาสัตตาโหตุ อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด